สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับสติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Jurassic Kingdom นั่นเองนะ อาณาจักรของ Jurassic นะทุกคน วันนี้นะคะสจะไป bet ที่ 10 นะ แล้วก็ซื้อ future นะคะ ไป 750 นั่นเองนะ แล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะเราจะได้หมุนไปกี่รอบนะคะ scatter ของเราตอนนี้นะมา 4 ตัวแล้วด้วยนะทุกคน มาอีกไหม 5 ตัวแล้วนะคะ 6 ตัวแล้วค่ะ ตอนนี้ scatter เรามา 6 ตัวนะคะ ได้หมุนฟรีไปทั้งหมด 12 รอบนั่นเองนะ เรามาลุ้นกันนะคะว่า รอบนี้เนี่ย เราจะได้ทุนไปเท่าไหร่ จะได้ทุนไหม หรือว่าจะขาดทุนยังไงนะคะ เราได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก 2 รอบค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือหมุนอีก 9 รอบเนาะ ตัวคูณคูณ 5 ค่ะ เหลืออีก 8 รอบนะคะ รอบนี้นะคะเราจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่ายังไม่แตกให้เราเลยนะทุกคน ได้มา 28 ค่ะ เหลืออีก 6 รอบนะคะ มาไหม ได้มา 18 ค่ะ อีก 3 รอบ มาอีก 60 นะ ตอนนี้ตัวคูณของเราคูณ 11 นะคะ แล้วก็ได้ภูเขาไฟมา 2 ตัวนะคะ ก็คือได้หมุนฟรีเพิ่มอีก 2 รอบนั่นเองนะ ได้มาอีก 33 ค่ะ มาอีกนะคะ ภูเขาไฟมาอีก 2 ตัวค่ะ รอบนี้นะคะ ไม่จบง่ายๆแน่นอนนะคะ เราจะจบนะคะ แล้วก็ภูเขาไฟมาตลอดเลยนะคะ ได้เพิ่มอีก 1 ตัวอีกแล้วนะคะทุกคน มาอีก 180 ค่ะ เริ่มมาแล้วนะคะ เนื่องจากตัวคูณเริ่มเยอะแล้วนะทุกคน ได้มาอีก 1,020 มาอีก 90 ค่ะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตเลยนะสำหรับรอบนี้นะ แล้วก็ได้ทุนคืนด้วยนะคะ เราได้เงินรางวัลเป็นระดับเมกะแล้วนะตอนนี้ ถ้าเราไม่ได้ทุน ถ้าเราไม่ได้ภูเขาไฟนะคะ เราก็อาจจะไม่มีสิทธิ์นะทุกคน เพราะว่าภูเขาไฟมาช่วยชีวิตเรานะ ยืดเกมนะคะ ให้เราไปอีกนะ ทำให้เราได้เงินรางวัลระดับ super mega เลยนะคะ แล้วก็ได้ทุนคืนด้วยนะ แล้วก็แถมยังได้กำไรอีกนิดหน่อยนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เหลือหมุนอีก 3 รอบค่ะ มาอีกไหม มาอีก 51 ค่ะ อีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ เราได้หมุนไปทั้งหมด 19 รอบเลยนะ แล้วก็ได้เงินรางวัลรวมมา 1,563 นั่นเองนะคะ จบไปกับสำหรับรอบแรกนะคะ กำไรเราก็ ประมาณ 5 เกือบพันเนาะ ก็ไปกันต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้นะก็จะไป bet เท่าเดิมนะคะ bet ที่ 10 นะคะ แล้วก็ซื้อ future ไป 750 นั่นเองนะ scatter ของเราตอนนี้นะคะ มา 6 ตัว อีกแถวนึงมาไหม มานะคะ เป็น 7 ตัวเนาะ ได้หมุนฟรีไปทั้งหมด 14 รอบนั่นเองนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้เนี่ย จะแตกดีหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเงียบกริบเลยนะทุกคน ตอนนี้นะ ตัวคูณเพิ่งจะคูณ 3 อยู่เลยนะคะ ได้มา 18 ค่ะ แล้วก็ได้มาอีก 4 ไปกันต่ออีกยาวๆเลยนะคะ เหลือหมุน 10 รอบ ตัวคูณคูณ 5 นะคะ มาไหม มา 40 ค่ะ อีก 9 รอบนะคะ มาอีก 3 เหลืออีก 8 รอบทุกคน ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งได้มาแค่ 65 บาทนะคะ แล้วก็แตกไปอีกนะคะ ได้อีก 58 วายมาค่ะทุกคน แตกไหม โอ้โห เสียดายนะคะ วายมานะทุกคน แต่ว่าไม่แตกนะ เหลืออีก 5 รอบค่ะ ภูเขาไฟมาอีก 1 นะคะ มาอีก 1 อีกแล้วนะคะ ได้ตอนนี้นะคะ หมุนฟรีเราเหลืออีก 5 รอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณของเราตอนนี้นะคะ คูณ 12 นะ เหลืออีก 4 รอบ ตัวคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ ไม่แตกแบบไม่แตกใหญ่ให้เราเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะสำหรับรอบนี้เนาะ เราเหลืออีก 2 รอบสุดท้ายนะคะ กับตัวคูณคูณ 16 นะ ได้มาอีก 34 ค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ หัวเขียว โอ้ หัวเขียวไม่แตกนะเมื่อกี้ เราได้หมุนรอบนี้นะคะ ไปทั้งหมด 18 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 249 บาทเท่านั้นเองนะ ซึ่งแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะคะสำหรับรอบที่แล้วเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ รอบนี้นะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ จะเบ็ดให้น้อยลงกว่าเดิมนะคะ คือเบ็ดที่ 5 บาทนะ แล้วก็ซื้อ future ไป 300 เท่าไหร่ เกือบ 400 อ่ะ scatter ของเราตอนนี้ก็มา 7 ตัว 8 ตัวนะคะ ได้หมุนฟรีไปทั้งหมด 16 รอบนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้นะคะ เราจะแตกดีหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเงียบเหมือนรอบที่แล้วนะคะ รอบนี้นะคะ เบ็ดน้อยกว่าเดิมนะคะ เพื่อจะได้แบบเจ็บตัวน้อยกว่าเดิมเนาะ ถ้าไม่แตกนะทุกคน มา ได้มา 12 ค่ะ ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก 1 รอบนะคะ ตอนนี้ตัวคูณคูณ 5 แล้วนะ แล้วก็เหลือหมุนฟรีอีก 12 รอบนะคะ ก็ไปอีกยาวๆเลยนะ เหลืออีก 11 รอบค่ะ อีก 9 รอบแล้วนะคะทุกคน เงียบมากนะรอบนี้ ได้มา 16 ค่ะ ได้หมุนฟรีมาอีกนะ เหลืออีก 10 รอบ ได้หมุนฟรีมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณเพิ่มเป็นคูณ 10 แล้วนะคะ ตัวคูณเริ่มเยอะแล้วนะคะ ถ้าเราแตกใหญ่มานี่นะคะ กำไรดีแน่ๆเลยนะทุกคน ภูเขาไฟมาอีกแล้วนะคะ ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก 1 หัวเขียวมาค่ะ ได้ไป 54 นะ เหลืออีก 7 รอบ มาอีก 19 ค่ะ 6 รอบสุดท้ายแล้วนะ ตอนนี้นะคะลุ้นมากเลยนะคะว่าเราจะได้ทุนคืนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าลงทุนไปประมาณ 400 ซึ่งเหลืออีก 6 รอบนะคะ กับตัวคูณคูณ 16 แล้วนะ ตอนนี้คือถือว่าเยอะแล้วนะคะ ตัวคูณของเรานะคะ ไล่เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะสำหรับรอบนี้นะคะ ได้ไป 128 นั่นเองนะ แล้วก็ได้หมุนฟรีเพิ่มอีก 1 รอบ หมุนฟรีอาจจะช่วยชีวิตเรานะคะ ทำให้เกมมันยืดไปอีกนะทุกคน เดี๋ยวก็อาจจะได้ทุนคืนหรือเปล่านะ เรามาลุ้นกันอีก 4 รอบสุดท้ายแล้ว ตัวคูณคูณ 19 แล้วนะคะ ตอนนี้ มาอีก 3 รอบค่ะ มาอีก 9 นะคะ อีก 2 รอบ ได้ไหม รอบสุดท้าย ตัวคูณคูณ 22 นะคะ รอบสุดท้ายแล้ว มานะคะ ได้เคไปเต็มเลยนะคะ เมื่อกี้ ได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ รอบสุดท้ายจริงๆนะคะ ก็คือถ้ารอบสุดท้ายนะคะ เราไม่แตกนะทุกคน เราก็ไม่ได้ทุนคืนนะ ได้ทุนคืนดีแต่ไม่ได้กำไรเนาะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เมื่อกี้นะ แตกไปเต็มเลยนะคะ ได้แบบเงินรางวัลระดับซุปเปอร์เลยนะ ได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรแบบปังมากนะคะ ตอนนี้เงินรางวัลเรานะคะได้มา 1,320 นะแล้วก็ได้หมุนฟรีเพิ่มอีก1รอบนะ รอบสุดท้ายแล้วจริงๆนะรอบนี้ ได้มาอีก 34 ค่ะ ไม่สุดท้ายนะคะ ตัวคูณมาอีก เอ้ยไม่ใช่ตัวคูณหมุนฟรีมาอีก1นะ จะรอบสุดท้ายไหม ยังนะทุกคนค่ะ ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก1รอบอีกแล้ว ยังไม่จบง่ายๆนะทุกคน ได้หมุนฟรีมาอีก1ไม่จบจริงๆนะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะหมุนฟรีมาเรื่อยๆเลยนะ โอเคได้มาอีก27ค่ะ มาอีก84 จบจริงๆแล้วนะคะ รอบนี้เนาะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ได้ไป111 บาท รอบนี้นะคะ เราหมุนไปเกือบ 27 รอบนะคะ โอ้ เกือบ 30 รอบเลยนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 1,868 บาทนะคะ เท่ากับรอบนี้นะ เราได้กำไรมาประมาณเกือบเป็นพันอะพันนิดๆนะคะ ก็ยังดีนะคะว่ารอบสุดท้ายนะช่วยชีวิตเรานะคะ แล้วก็ภูเขาไฟเนาะหมุนฟรีก็ช่วยชีวิตเราเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะอาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ